สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่องวิโรจน์ พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่ เราตัดใหม่มาแล้วเนาะตัดใหม่เป็นรูปสามเหลี่ยมหันสามเหลี่ยมมาทางนี้ หันมาทางให้เบิ่งนะสามเหลี่ยมมาทางนี้แล้วก็เข้ามุมบากมุม45เรียบร้อย เราก็จะมาแปะใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแปะใส่ น้ำขอดินสอน้ำ ดินสอด้วยครับช่างน้ำ พอได้นี่เขาก็ mark จุดไว้ mark จุดไว้ mark ใส่กระเบื้องเนี่ย mark ใส่กระเบื้องหางด้านซ้ายนี่ด้านซ้าย บ่ให้ความสุดไหมความสุดความยาวลายตั้งไหม นี่ ขีดลงมา เอาใส่ให้มันได้ทั้งสองอันเลย ใส่มันได้ทั้งสองอันแล้วเขาจัง mark สำหรับเข้ามุม45เด้อพี่น้องเด้อ เราจะ mark ไว้ตรงนี้ พอได้เขาก็ mark เลยขีดดินสอไปตั้งไว้แม่นชึบ บัดทีนี้เราก็จะใส่กาวครับพี่น้องยึดด้วยกาว กาวพลังตะปูเด้อพี่น้องเด้อ ไป ปืดใส่ พอสมควรไม่ต้องเยอะ ครับ ใส่แล้วครับแปะเข้าไปครับผม ตัวนี้เชิงผนังฝ้าเอียงเด้อครับเด้อตัวนี้จะเป็นฝ้าเอียง45บัวเอียง ช่างน้ำขอแม็กลมหน่อย แม็กลมเขาก็ยิง เข้าไป ยิงเข้าไปจาก2ดอกใส่มุมเทิงนะจับไว้ด้วย โอเค โอเค ครับผมมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ทีนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง เอาให้ถูกทางเด้อ ใส่เล็กน้อยถึงปานกลางไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะมันก็สิปีดออก เอาครับ ก็จะพอ เป็นตัวรองรับ ฝ้าไอ้บัวฝ้าของเราเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ จับด้วย โอเค โอเคครับเราก็จะมามุม อีกมุมหนึ่งเนาะ พอได้ระยะแล้วแล้วก็ โอเคจะเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะประชิดกันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำกันมาร์กไว้เหมือนเดิมครับช่างนง โอเคครับ แล้วก็จะ ทำการ อุดด้วยกาว พลังตะปูครับ ช่างน้ำเอาอันนั้นเช็ดออกน้ำปลายมันอันที่มันแห้งแล้ว แล้วก็ใส่ตามที่ ตำแหน่งตรงที่เรามาร์กไว้นะครับเด้อดันขึ้นไปครับ ส่วนตัวนี้ก็ เอาตัวที่สองมาใส่เลยครับอย่าเพิ่งยิง ตัวที่สองใส่กาวครับ แล้วก็จัดให้มันประชิดกัน ที่สุด แล้วก็ถ้าได้ตำแหน่งแล้วเราถึงจะยิงนะครับเนาะ ยิงด้วยแม็กลมนี่ก็ ประมาณเบอร์25 30ได้หมดครับ ยิงอัดเข้าไปใส่ แผ่นฝ้าเลย นี่ครับ โอเค สวยงาม ทีนี้เราก็จะได้เชิง แบบเอียงแบบนี้นะครับเนาะทีนี้ช่างโลดก็จะยิงเป็นระยะระยะไปนะครับเนาะ ขอตัวตรงครับช่างน้ำทีนี้ตัวตรงครับ ตัวตรงตัวที่ไม่ได้บาก
แข็งไป
แมน
เป็นที่ยาง
คือยางพาราเนี่ยมั้ง
ยาง แต่ว่าไปเบิ่งช่วงนี้ผมดันไว้อยู่ครับ ผมดันไว้
พอใส่กาวแล้วก็จะแปะเป็นระยะไปแบบนี้นะครับเนาะ แปะเป็นระยะไปประมาณ 30 เซน 40 เซนนี้ได้หมดครับผม นี่ครับช่างนงขอใส่ตำแหน่งตัวอย่างใส่เข้าไปดูนะครับ นี่ครับ บัวเอียง 45 ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับช่างนงเลื่อนไปอีกครับ ให้ FC ได้เห็น นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ เสร็จแล้วเราก็ยิงแม็กเหมือนเดิมครับ ยิงแม็กเหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็เพื่อ ความแข็งแรง ทนทานแล้วก็ เพื่อความมั่นใจ นี่ครับ ทั้งกาวตะปูทั้งกาวแม็ก ทั้งแม็ก <coughs> ก็จะอยู่แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับผม ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่เป็นจุดเป็นจุดจนทั่วห้องนี่แหละครับ เป็นระยะระยะไปเนาะ แล้วครับหลังจากที่เรายึดไม้เสร็จแล้ว เราก็จะมาตัดเข้ามุมองศานะครับ จากที่มุม 45 องศานี้ ไม่ได้ 45 นะครับจะอยู่ที่ 37 38 องศานะครับ แล้วก็จะปรับอยู่ที่ 37 องศานะครับทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะ ใช้ไม้ตัวนี้นะครับ ใช้ไม้นี่ลองตรงนี้ช่างโหน่งตัดให้ ดูเลยครับ ใช้ไม้ลองแล้วก็หงายมันจะมาแบบนี้นะครับเพราะว่า บัวฝ้าที่เอียง ก็เขาจะเอียงอยู่ประมาณนี้ครับเราก็จะตัดเอียงเช่นนี้ ตัดเลยครับช่างโหน่งครับ โอเคขอดูชิ้นงานครับ หลังจากที่ตัดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปเอียงแบบนี้นะครับ อยู่ที่38องศาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแท่นตัดของผมนะครับส่วนแท่นตัด อย่างอื่นไม่รู้จะเอียงแบบนี้หรือเปล่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น45ก็มุมตรงนี้ก็จะมา45แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่45ครับถ้าตัด45ไปใส่นี่ขาดเลย ส่วนอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับผม ทีนี้ก็จะมาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็จะเอียง ช่างโลดใช้เอียงแบบนี้ครับ ใช้คีมล็อกคาบไว้นี่แล้วก็ไม้เอียงหนุนอย่างนี้ ล็อกไว้เลยแล้วก็จะตัดเอียงเช่นกันครับ ช่างโหน่งตัดเลยครับ พอได้มุม มันก็จะมีไอ้ขุยๆตรงนี้ครับ เราก็ใช้มือลูบหรือใช้คัตเตอร์แงะออกครับมุมฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ขวาแบบนี้ ไปดูกันเลยครับทีนี้วิธีติดครับผม ครับผมหลังจากที่เราตัดมุมเอียง ที่38องศาแล้ว เราก็จะมาใส่ครับ ใส่มุมเสานะครับเนาะ ใส่วิธีใส่ก็ ไม่ยากครับอุปกรณ์ที่เราใส่ช่างน้ำขอใส่ให้ FC ดูก่อนครับ เวลาใส่แล้วก็จะมาชึบเข้าตรงนี้นะครับเด้อ นี่ครับมันจะอยู่ในลักษณะเอียงแบบนี้นะครับเนาะ บัวเอียงมันจะเอียงแบบนี้ครับผมการที่เราใส่เราจะยึดด้วยกาวก่อนนะครับเนาะ กาวนี้ก็จะเป็นกาวพลังตะปูครับผม กาวพลังตะปูยิงใส่นี่เลยครับ เพราะว่าอันนี้เรามีไม้หนุนอยู่ เราก็ยิงบีบเข้าอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ใส่มุมเอียงนี่ด้วยครับ โอเค แล้วก็เอียง โอเคครับผม ก็จะกาวพลังตะปูก็จะเป็นเหนียวหนึบหนับลักษณะนี้นะครับติดชึบเขาก็จะอยู่มุบเข้าไปเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีรูปลักษณะที่ เอียง ทั้งซ้าย เอียงทั้งซ้ายเอียงทั้งขวาแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะยิงยึดด้วย แม็กลมอีกทีครับผม ช่างน้ำขอแม็กลมหน่อย แม็กลมเราก็จะอัดเข้าไปที่ ไม้ที่เราหนุนไว้ เมื่อช่วงเช้านี้ครับ โอเคสวยงาม ทีนี้ก็เหลืออีกมุมหนึ่ง มุมด้านซ้าย แล้วก็จะยิงเหมือนเดิมครับผม ใส่ช่างโลดจะใส่ทั้งกาวพลังตะปูแล้วก็ แม็กลมครับเพราะว่าขณะนี้ เวลา 2 ทุ่มแล้ว ช่างโลดไม่รอให้กาวแห้งครับใช้แม็กลมยันเข้าไปเลย โอ้ขออภัยครับห้องน้ำมันแคบ ห้องน้ำแคบบันไดก็ตั้งไม่สะดวกนะครับ เป็นไงครับช่างโหน่งครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ช่างน้ำขอ แม็กลมเลยครับ จุดที่รอยต่อเราก็จะมีครีมโป๊นะครับ ครีมโป๊ อุดเพื่อเก็บความเรียบร้อย วันนี้ช่างโหน่งก็ จะยิงแม็กลมเข้าครับ โอเคสวยงามโอ้โห มุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่ มุมปราบเซียนก็ว่าได้นะครับมือนี้เราก็ได้ทำการ ปิดหม้อ ได้สำเร็จ แต่ว่าอย่างสวยงาม ก็ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยส่วนตรงนี้ มีท่อสายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นช่างโลดก็บากเข้า ในลักษณะนี้นะครับเนาะแล้วก็เราจะใช้ครีมโปมาโปช่องว่างช่องห่างอีกที นี่ครับ ครับผมคลิปนี้ช่างโลดก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดี เสมอมา ครับผมคลิปนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ